สวัสดีค่ะทุกๆท่านสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ต่อในส่วนของการใช้คุณศัพท์นะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้งานกัน ให้ทุกคนเปิดไปที่คู่มือหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ คุณศัพท์นั้นจะทำหน้าที่ในการขยายคำนามและขยายสรรพนามให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เราจึงต้องมาดูการวางตำแหน่งของคุณศัพท์ที่ถูกต้องและเราจะใช้มันยังไง ให้เปิดไปดูที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ คู่มือเตรียมสอบภาษาอังกฤษ English กพภาคกและงานราชการนะคะ เปิดไปเลยแล้วจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับหน้าที่หรือตำแหน่งการวาง แน่นอนคุณศัพท์ทำหน้าที่ขยายคำนามหรือว่าสรรพนามให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสำหรับในส่วนของตำแหน่งการวางจะวางไว้ตรงไหนบ้าง หนึ่ง มันจึงวางหน้าคำนามที่ต้องการขยาย เช่น he is smart man he is a smart man แปลว่าเขาเป็นผู้ชายที่ฉลาด อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจน จะสังเกตคำว่า smart เป็นคำคุณศัพท์ ขยายคำว่า man ที่แปลว่าผู้ชาย มันจึงวาง smart ไว้หน้าคำว่า man ตัวอย่างที่สองนะคะ The short boy ran to school. The short boy ran to school แปลว่าเด็กชายตัวเตี้ยวิ่งไปโรงเรียน สำหรับในส่วนของคำว่า short แปลว่าเตี้ยนะคะ ขยายคำว่า boy ซึ่งเป็นคำนาม จึงแปลว่าเด็กผู้ชายตัวเตี้ย สำหรับในส่วนของ ran เนี่ยเป็นกริยาแท้นะคะ เราบอกอดีตนั่นเองค่ะ หน้าที่แล้วก็ตำแหน่งการวางของคุณศัพท์ในส่วนของประการที่สองก็คือตามหลัง verb to be หรือ linking verb ซึ่ง verb to be ก็คือ is, am, are ในปัจจุบัน was, were ในอดีต และก็ will be ในอนาคต รวมถึงรูปอื่นๆของ verb to be ได้อีกด้วยนะคะ อาจจะเป็น been หรือว่าในส่วนของ being แบบนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ส่วนที่จะตามหลังด้วยคำคุณศัพท์ก็ยังมีส่วนของ linking verb เช่น feel, sound, taste อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งได้เขียนเอาไว้แล้วในเอกสารลองกลับไปอ่านดูนะคะ ในส่วนของ linking verb มีตัวไหนบ้าง ดังนั้นคุณศัพท์จะตามหลัง verb ที่เป็น linking verb ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ verb to be หรือ linking verb ตัวอื่นนั่นเอง เพื่อต้องการขยายให้คำนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง เช่น this banana tastes sweet แปลว่ากล้วยผลนี้นะคะ หวานนะคะ กล้วยนี้มีรสชาติหวาน ก็จะเอาส่วนของ sweet ซึ่งเป็นคุณศัพท์มาตามหลังคำว่า taste ซึ่งเป็น linking verb นั่นเอง ตัวอย่างที่สอง they are unhappy หรือ they're unhappy แปลว่าพวกเขาไม่มีความสุขนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าเอา unhappy ไปวางหลัง are ซึ่งเป็น verb to be นั่นเองนะคะ หน้าที่ที่สาม หรือตำแหน่งที่สาม ของคุณศัพท์ก็คือตามหลังคำสรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ สรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะง่ายๆเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วย some someone somebody something ขึ้นต้นด้วย any anyone anybody anything ขึ้นต้นด้วย every everyone everybody everything ขึ้นต้นด้วย no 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 one nobody nothing นี่คือตัวอย่างของคำที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ตัวอย่างเช่น His parents have to tell him something significant ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าคำว่า significant ตามหลัง something แปลว่าพ่อแม่ของเขาต้องการบอกเรื่องสำคัญบางอย่างแก่เขานะคะ จะสังเกตได้ว่า something
สรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะ
ตามหลังด้วยคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ หน้าที่ที่ สี่ และตำแหน่งที่ สี่ ของคุณศัพท์ก็คือทำหน้าที่เป็น adjective clause clause คือเป็นอนุประโยคซึ่งเป็นส่วนขยายนะคะ มันไม่สามารถอธิบายลักษณะของการกระทำได้สมบูรณ์ในตัวมันเองนะคะ ส่วนขยายเนี้ยมันก็มีลักษณะเป็นคำคุณศัพท์ประเภทหนึ่งนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า adjective clause ซึ่งข้อสังเกตของ adjective clause เนี่ยก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วย who whom which that ที่เราเรียกว่า relative pronoun นั่นเอง แต่ในส่วนของการใช้ adjective clause ประเภทนี้มันจะมี สอง ประเภทสำหรับ adjective clause อันแรกเลยคือ restrictive clause restrictive clause เนี่ยจะไม่สามารถละได้เลย เพราะว่ามีส่วนสำคัญในประโยคนะคะ restrictive clause เนี่ยคือใช้ขยายนามที่อยู่ด้านหน้านะคะ และมีความสำคัญต่อเนื้อความทำให้ประโยคหลักนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สิ่งนี้จึงไม่สามารถละได้ ในระหว่างการขยายของ adjective clause ประเภท คือจะไม่มีคอมมามาคั่น เช่น Send me the textbook which is on my desk แปลว่าส่งตำราซึ่งอยู่บนโต๊ะเรียนของฉันมาให้หน่อย จะสังเกตได้ว่ามีคำว่า which is on my desk คำนี้ which is on my desk ขยายคำว่า the textbook คือ textbook หรือตำราเนี้ยมันอยู่ตรงไหน ก็คือที่อยู่บนโต๊ะเรียนของฉัน เห็นไหมคะ ส่วนนี้จะละไม่ได้ จึงไม่มีคอมมาคั่นด้านหลังคำว่า textbook เห็นไหมคะ ตัวอย่างที่ สอง เช่น You are proud of your son who wrote this essay. คุณภูมิใจในตัวลูกชายของคุณซึ่งเขียนเรียงความนี้ Who wrote this essay ขยายคำว่า your son ซึ่งแปลว่าลูกชายนะคะ ลูกชายแบบลูกชายแบบไหน ลูกชายของใคร หรือลูกชายทำอะไร เพื่อให้มันมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จึงใช้คำว่า who มาขยายในส่วนของ your son นั่นเอง นี่คือ restrictive clause นะคะ ตัวอย่างต่อมาตัวอย่างที่เป็น non restrictive clause นะคะ ซึ่งเป็นอนุประโยคที่มันไม่ต้องการจะเน้นหรือย้ำหรือมีความสำคัญมากนักนะคะ ในส่วนของ non restrictive clause เนี่ยจะใช้ขยายคำนามหรือสรรพนามที่มีความหมายเพียงแค่บอกรายละเอียดเพิ่มเติม และในส่วนนี้แม้ไม่มีประโยคหลักก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่จึงละได้คำว่าละได้หมายความว่ายังไง คือมันจะมีส่วนที่บอกว่าละได้คือคอมมานั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะมีคอมมามาคั่นส่วนของ non restrictive clause ซึ่งจะใช้บอกว่ามันสามารถละได้ เช่น มหาสารคาม comma which is called the city of knowledge comma is in northeastern of Thailand อันนี้คือจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็น non restrictive clause นะคะ คือเป็นส่วน clause ที่สามารถละได้ จะสังเกตได้ว่าจะมีคอมมาคั่นระหว่างคำว่า which Is called the city of knowledge แล้วก็คั่นหลังคำว่า knowledge และประโยคที่สมบูรณ์ของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงมันไม่มี which is called the city of knowledge ในประโยคนี้ก็ยังสมบูรณ์ด้วยตัวเอง เพราะว่าประธานของมันคือคำว่ามหาสารคาม กริยาแท้ของมันคือ is นั่นเอง เห็นไหมคะ มันมันละได้สำหรับในส่วนของ relative clause ตัวเนี้ยนะคะ มันจึงมีความแตกต่างจากในส่วนของ restrictive clause ที่พูดมาก่อนหน้านี้สำหรับในส่วนของข้อยกเว้นของคุณศัพท์เนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มักชอบหยิบยกมาออกข้อสอบนะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า จะเป็นข้อยกเว้นในการใช้งานหรือตำแหน่งการวางของคุณศัพท์ เพราะโดยปกติแล้วอาจารย์บอกว่าคุณศัพท์จะทำหน้าที่ขยายคำนามหรือสรรพนาม มันมักจะวางไว้หน้าคำนามที่มันขยาย แต่ในบางตำแหน่งของคุณศัพท์บางตัวเนี่ย มันจะไม่ได้วางไว้หน้าคำนามค่ะ หรือบางตัวเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องวางไว้หน้าคำนามเท่านั้นจะอยู่ในตำแหน่งอื่นไม่ได้ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นคำคุณศัพท์ต่อไปนี้จะต้องตามหลังกริยาแท้เสมอ ในส่วนนี้จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ได้แก่คำว่า afraid afraid แปลว่ากลัว alive แปลว่ามีชีวิตหรือที่มีชีวิต alone แปลว่าโดดเดี่ยว เหงา หรือว่าคนเดียว asleep asleep แปลว่าง่วงนอน ashamed ashamed แปลว่าอาย awake awake แปลว่าตื่น ill ill แปลว่าป่วย และในส่วนของ well แปลว่าดี คำเหล่านี้เป็นกลุ่มตัวอย่างที่จำเป็นต้องตามหลังกริยาแท้นะคะ ตัวอย่างเช่น I'm asleep I'm asleep หรือ I'm asleep now แปลว่าฉันง่วงนอนแล้วตอนนี้ Do you feel alone? Do you feel alone? แปลว่าคุณรู้สึกเหงาไหม จะสังเกตได้ว่า asleep ตามหลัง am ซึ่งเป็นกริยาแท้นะคะ จะไม่ได้นำหน้าคำนามตัวไหนในการใช้งานว่าง่วงนอน หรือคำว่า alone alone แปลว่าโดดเดี่ยวนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะเห็นได้ว่า alone ตามหลัง feel ซึ่งเป็นกริยาแท้ มันไม่ได้วางไว้หน้าคำนามที่มันต้องการขยายแต่อย่างใดค่ะ นี่ก็คือคำพิเศษที่จำเป็นจะต้องตามหลังด้วยกริยาแท้ ต่อไปค่ะ คุณศัพท์ต่อไปนี้ต้องนำหน้าคำนามเสมอ จะตามหลังกริยาไม่ได้ ได้แก่คำว่า elder แปลว่าแก่กว่า especial แปลว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง former ก่อนหน้า later หลังจาก golden ทำด้วยทองหรือที่ทำด้วยทอง inner ภายในหรือด้านใน middle ตรงกลาง upper สูงขึ้นไป คำเหล่านี้เป็นคำที่ต้องนำหน้าคำนามเสมอ เช่น meditation gives me a sense of inner calm. Meditation gives me a sense of inner calm. ในส่วนของคำคำนี้จะอยู่ Inner จะอยู่หน้าคำว่า calm ซึ่งเป็นคำนาม แปลว่าความสงบที่อยู่ภายใน ความหมายของประโยคนี้ก็คือ การทำสมาธิทำให้ฉันมีความรู้สึกสงบจากภายใน อันนี้คือส่วนที่เป็นตัวอย่างของการใช้ในข้อยกเว้นของคุณศัพท์นั่นเอง สรุปค่ะสำหรับการใช้คุณศัพท์นั้นก็สามารถจำง่ายๆว่าคุณศัพท์หรือ adjective หรือ adj จุดเนี่ยมันทำหน้าที่ในการบอกคุณลักษณะของสิ่งต่างๆ เพื่อขยายให้คำที่มันนั้นไปขยายมีความสมบูรณ์ และบอกถึงรูปลักษณ์ของมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นคำคุณศัพท์นั้นจึงจำเป็นต้องวางไว้หน้าคำนามที่มันต้องการจะขยาย หรือทำหน้าที่ตามหลังคำสรรพนามที่มันต้องการขยาย หรือตามหลัง verb to be หรือ linking verb นั่นเอง ส่วนข้อยกเว้นต้องจำเป็นกรณีพิเศษค่ะสำหรับในส่วนที่สำคัญคือตำแหน่งการวางของคำคุณศัพท์นั้นจะเรียงยังไง ถ้าสมมุติว่าในประโยคนั้นมีคำคุณศัพท์หรือ adjective หลายตัว ในส่วนนี้ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ จะเป็นการเรียงคุณศัพท์หากในประโยคนั้นมีคำคุณศัพท์มากกว่า หนึ่ง ตัว ดังนั้นแน่นอนว่าคุณศัพท์จะวางไว้หน้าคำนามถูกต้องไหมคะ แต่มันไม่มีหลายตัวมันต้องมีการจัดลำดับ ซึ่งลักษณะของคำคุณศัพท์จะมี แปด ลักษณะดังต่อไปนี้ ลักษณะแรกคือความเป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะ ที่เรียกว่า possessive or demonstrative adjective ในส่วนนี้จำง่ายๆ คือลักษณะที่เป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะ สอง คือลำดับที่หรือ ordinal number สาม คือจำนวน number สี่ คือคุณภาพ quality ห้า คือขนาดหรือความยาวหรือรูปร่าง size and shape หก คืออายุคือ age เจ็ด คือสี color และ แปด คือสัญชาติ nationality ในส่วนของลักษณะของคุณศัพท์ที่บอกตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีครบทุกตัวในประโยคนะคะทุกคน แต่ว่าเวลาเรียงก็ให้เรียงลำดับ หนึ่งถึงแปด ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เป็นเจ้าของหรือชี้เฉพาะ สอง คือลำดับที่ สาม คือจำนวน สี่ คือคุณภาพ ห้า คือขนาดหรือรูปร่างความยาวความสูง หก ก็คืออายุ เจ็ด ก็คือสี แล้วก็ แปด คือสัญชาตินั่นเอง ตัวอย่างเช่น she wants to sell her beautiful pink French bag หล่อนต้องการขาย กระเป๋าฝรั่งเศสสีชมพูใบสวยของหล่อน จะสังเกตได้ว่า uh, she wants to sell อันนี้เป็นโครงสร้างหลักเลยที่ว่าเออหล่อนต้องการจะขายขายอะไร จริงๆแล้วหล่อนต้องการจะขาย bag ก็คือต้องการจะขายกระเป๋า แต่มันมีส่วนขยายที่มันเพิ่มเข้ามาทั้งหมด สี่คำด้วยกันที่เป็นคุณศัพท์ได้แก่ her beautiful pink French เราจะมาดูลำดับที่กันว่าแต่ละคำนี้มันเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของคุณศัพท์ที่เรียงลำดับนะคะ her เนี่ยเป็นลำดับที่หนึ่งที่บอกความเป็นเจ้าของจึงต้องวางไว้หน้าสุด Beautiful เป็นลำดับถัดมา เป็นลำดับที่ สี่ ที่บอกถึงคุณภาพ Pink เป็นสีเป็นลำดับที่ เจ็ด แล้วก็ French เป็นลำดับที่ แปด คือสัญชาติ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะตามหลังด้วยคำนามที่มันขยายนั่นเอง นี่คือลำดับการวางของคำคุณศัพท์ แต่เวลาการแปลเนี่ยจะต้องแปลประธานกริยาก่อนนะคะ ประธานคือ she wants ก็คือกริยา to sell ก็คือขาย อันนี้คือหลัก พอแปลในส่วนของโครงสร้างหลักประธานกริยาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูในส่วนของกรรมที่มาเป็นกรรมที่เป็นกรรมส่วนยาวๆของหลังคำว่า sell บ้างนะคะ ขายอะไรนะคะหน้านี้แก้คำว่า sell นิดนึงนะคะ เป็น S E L L นะคะ จึงจะเป็น verb นะคะ she wants to sell นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก ให้แก้ไขคำว่า sell S A L E อันนั้นเป็นคำนามนะคะ ให้แก้จากคำว่า sell S A L E เป็น S E L L นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราก็จะแปลประธานคือ she wants to sell อ่ะก่อน แล้วค่อยไปแปลในส่วนของคำนาม ซึ่งเป็นส่วนขยายมากมายนะคะ ซึ่งจะต้องแปลคำนามก่อนคือคำว่า bag กระเป๋า แล้วย้อนกลับไป กระเป๋า ฝรั่งเศส สีชมพู ใบสวยของฉัน สังเกตไหมคะว่าเราแปลจะไม่ได้แปลลำดับตามคำคุณศัพท์ที่เราเอามาวาง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แต่ต้องแปลย้อนจากส่วนของคุณศัพท์ที่ใกล้กับคำนามที่สุดก่อน ทยอยไล่ลงไปจนไปถึงหน้าสุดของตำแหน่งการวางของตัวของคุณศัพท์นั่นเอง สำหรับในส่วนของข้อยกเว้นของคำต่อไปนี้มีรูปนะคะ เติม ly แต่เป็นได้ทั้งคุณศัพท์และกริยาวิเศษ กริยาวิเศษก็คือ adverb นั่นเอง ซึ่งจะเป็นเรื่องต่อไปที่พูดถึง ในส่วนนี้จะเป็นรูปเดียวกันทั้ง adverb กับ adjective ได้แก่คำว่า early คำนี้อ่านว่า early นะคะ ไม่ได้อ่านว่า early อ่านว่า early แปลว่าก่อนหรือแต่แรก เป็นคำคุณศัพท์ และสามารถเป็นกริยาวิเศษได้เขียนเหมือนกัน early แปลว่าก่อนนะคะ fast fast แปลว่าเร็วนะคะ เป็นคุณศัพท์นะคะ และ adverb ก็ใช้รูปเดียวกัน fast แปลว่าอย่างเร็ว hard แปลว่าหนัก ยาก ในส่วนนี้เป็นคำคุณศัพท์ และถ้าเป็นคำกริยาวิเศษก็เขียนแบบเดียวกัน hard แต่จะแปลว่าอย่างหนักนะคะ ส่วนคำว่า hardly คำนี้เป็นคำกริยาวิเศษหรือเอ่อส่วนของคำ adverb เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีความหมายว่าอย่างหนัก hardly แปลว่าแทบจะไม่ อันนี้คือส่วนที่ชอบออกข้อสอบ เป็นความหมายเชิงปฏิเสธ แล้วก็ late แปลว่าช้าหรือสายสำหรับหน้าที่ของคุณศัพท์ และถ้าเป็นกริยาวิเศษหรือคำ adverb late จะแปลว่าสาย ในส่วนนี้เทคนิคการจำอีกตัวหนึ่ง นอกเหนือจากเรื่องของการจำเป็นคำๆแล้ว คุณศัพท์บางตัวยังสามารถเดาได้จาก suffix ได้ด้วย suffix ก็คือคำที่ทำหน้าที่ในการเติมด้านหลังเพื่อเป็นปัจจัยนะคะ ว่าคำนี้อาจจะแปลงจากคำกริยากลายมาเป็นคำคุณศัพท์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สามารถใช้เดาได้ สำหรับ adjective suffix เนี่ย เทคนิคการเดาก็คือจะดูลักษณะของการวางของ suffix ที่อยู่ด้านหลังนะ เช่น แปลงจากคำนามให้เป็นคุณศัพท์ หรือแปลงจากคำกริยาให้เป็นคุณศัพท์ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันต่อไปค่ะ